เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับจ๊ะจ๋าที่ปรึกษาด้านการขายอีกแล้วค่ะ เหมือนเดิมเช่นเคย วันนี้จ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด สำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋ามีรถกระบะเข้ามาใหม่มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกแล้ว เพื่อได้เลือกซื้อเลือกชมช้อปปิ้งผ่านออนไลน์นะคะ ผ่าน YouTube ได้เลย วันนี้มีกระบะสวยๆ สภาพเดิมๆ ใหม่ๆมารีวิวนะคะ ผ่อนไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเลย วันนี้เป็นรถ Toyota Revo ปี สองพันสิบหก เครื่อง หนึ่งจุดสี่ ตัว E นะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้บอกไว้เลยค่ะที่ตามหาเกียร์ออโต้อย่าพลาดนะ เพราะว่ารถของบริษัทของเรามาไวและไปไวมาก เพราะเซลล์ของท่าเพราะเซลล์ของบริษัทเพชรยนต์เนี่ยมีถึง ยี่สิบห้า คนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอยากได้คันนี้ก็รีบตัดสินใจรีบโทรมาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะ อ่ะมาดูนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะรีวิวเป็นนะคะ อ่าส่วนส่วนแรกกันดีกว่า ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของด้านหน้านะ มาดูความเดิมว่ารถคันนี้เดิมยังไงนะคะ รถคันนี้นะคะมาพร้อมไฟหน้าแบบ multi-reflector มาพร้อมมาพร้อมไฟ daytime running นะ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว สวยๆ ใหม่ๆอยู่เลยนะคะ สภาพรถยังดีๆ เดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกสองคู่หน้าเลยนะ ใส่กรอบโครเมียมตัดด้วยสีดำมาเรียบร้อยนะคะ ส่วนทะเบียนนี้ลูกค้าก็จะได้ไปเลยนะคะสามทอเท่างองูหกศูนย์เก้าห้า นะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมเหลี่ยมตัดเลยนะคะ แบบนี้เลย สภาพเดิมจริงๆนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียว ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการจมน้ำแน่นอน สภาพรถแบบนี้เห็นในรีวิวนะ ใน YouTube ที่จ๊ะจ๋ารีวิววันนี้ก็บอกได้เลยว่าตรงปกแน่นอน ตรงนะคะ สเปคแน่นอน แล้วก็มาดูในส่วนของนะล้อจ๊ะจ๋าจะพามาดูในส่วนของล้อกันนะล้อคันนี้ลูกค้าเดิมใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะ สีชานั่นเอง มาพร้อมยางดันลอปได้ยางใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้ายางดันลอปนะ สภาพยางเดิมๆนะ สภาพแบบยางใช้ได้ยาวๆเลย เพราะว่านะยางเพิ่งใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ดอกยางยังไม่หมดเลยนะ อ่ะแล้วก็ส่วนใต้ซุ้มล้อนะ อันนี้คือสภาพใต้ซุ้มล้อคืออะไหล่เดิมๆทุกชิ้นส่วนเลยนะคันนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ ลูกค้าอ่ะมาดูในส่วนของส่วน กระจกนะ กระจกเป็นกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมองข้างมาให้ด้วยเป็นแบบ แอล อี ดี นะ สัญลักษณ์ข้างประตูเป็นไฮลักซ์นะคะ แล้วก็ถัดมาในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของที่จับประตู เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นสัญลักษณ์รีโวอันนี้เป็นติดมาจากโรงงานเลยนะ ส่วนขอบประตูขอบกระจกนะคะ ยางนะคะ นี่นะอ่ะดูนะ สภาพยางยางแน่นๆนะแข็งๆอยู่เลยไม่รุ่ยไม่ยุ่ยไม่ยานนะคะ แล้วก็มี กันศาสตร์นะติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพรถคันนี้เดิมมาก นะ ก็คือรอยขีดรอยข่วนแทบไม่มีเลยนะ สภาพพร้อมใช้งานเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกค้าได้ไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ภาษีพรบเราก็เตรียมไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้อหมุนประกันก็คุ้มครองเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของนะคะ ซุ้มล้อด้านหลัง มาดูตรงคันซีกันนะ คันนี้ก็จะมีอ่า อันนี้เป็นคัสซีเดิมๆนะ มีเลขตัวถังนะคะ ลูกค้าสำหรับโตโยต้าก็จะอยู่ด้านนี้เลยนะ ส่วนล้อก็เช่นกันนะ อันนี้ก็คือสภาพล้อใหม่ๆเลย ทั้งสี่ล้อนะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่มองหาอยากได้รถกระบะยกสูงแบบนี้ แล้วก็สภาพเดิมราคาถูกแบบนี้นะ ก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับใครที่อยากมาดูรถตัวจริง อยากมาสัมผัสทดลองขับ หรืออยากมาคุยกับจ๊ะจ๋าเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะ ก็มาสอบถามกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์หรือโทรมาหาก่อนก็ได้นะคะอ่ะมาดูในส่วนของฝาท้ายกระโปรง ฝาท้ายกระโปรงตัวนี้ก็จะเป็นนะคะ ดวงไฟตาที่สามมาให้แล้ว แล้วก็ที่จับฝาท้ายกระโปรงก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ส่วนนะคะ roll bar นะคะคันนี้ติดมาให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นติดมาจากเจ้าของเดิมเลยนะคะ มายังไงแล้วตั้งขายอย่างนั้นเลยนะคะ นอกจากลูกค้าบอกว่าไม่ต้องการให้เราถอดออกให้ เราก็จะถอดให้นะคะ อันนี้บอกได้เลยว่าเราพร้อมนะคะ ให้ลูกค้า ตามต้องการเลยนะคะ อันนี้ในส่วนของเอ่อ liner นะ อันนี้ liner ก็เป็น liner ของแบรนด์โตโยต้าเลย มากับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้า ได้คุ้มแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวลรถของเราสภาพเดิมเกรด A แน่นอนเกรด A บวกบวกบวกแน่นอนนะ ใครที่ได้ไปก็ถ้าไม่มั่นใจยังไงก็เอาสำเนารถของเราที่มีให้ไปตรวจสอบที่นะโชว์รูมโตโยต้าได้เลยทั่วประเทศนะ ไปดูประวัติการซ่อมไปดูประวัติการเช็คศูนย์ได้เลยว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างทำอะไรมาบ้างนะ อันนี้เราท้ารับประกันให้ลูกค้าได้เลย เดี๋ยวในส่วนภายในเดี๋ยวจะจ๋าพาไปดูกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของนะความหมายภายในกันนะคะ ลูกค้า มาดูส่วนของแผงประตูกันก่อนนะ อันดับแรกนะ อันดับแรกมาจุดของประตู แผงประตูก็ยังสภาพเดิมๆสภาพใหม่ๆเลย บ่งบอกได้ถึงว่าเจ้าของเดิมใช้งานนะทนุถนอมไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ส่วนที่พักแขนเขาก็จะเป็นแบบผ้านะคะ อันนี้เขาหุ้มด้วยผ้าแล้วเขาก็เย็บนะคะ เพิ่มลูกเล่นให้ดูนะคะ มีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีส่วนของนะคะ ตัดกับขอบสีเงินเมทัลลิก อย่างนี้ที่เปิดประตูเป็นโครเมียม ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม central lock ปุ่มล็อกกระจก ปุ่มกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าทั้งสองบานเลยนะคะนั่นก็ที่ปรับกระจกมองข้างค่ะนะคะ แล้วก็ส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วดูลูกค้าให้ดูสภาพพวงมาลัยนะคะจ๊ะจ๋าบอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมใช้งานรถคันนี้คือรักมากก็คือรักยังไงนะคะ สังเกตง่ายๆถ้าคนรักรถเนี่ยเขาใช้งานรถเขาจะทนุถนอมนะไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานนะเขาจะทนุถนอมเป็นพิเศษนะ ผู้ชายจะรู้ดีนะคะสำหรับคนที่รักรถมากๆนะคะ นะคะพวงมาลัยไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยลอกนะ อันนี้ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะเย็บด้วยด้ายตะเข็บสีดำนะคะ ส่วนหน้าปัดนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผล อ่าคอนโซลด้านหน้านะคะคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะแล้วก็เหมือนเดิมก็คือตัดตัดด้วยแถบเงินสีเงินเมทัลลิกยาวสุดไปนู่นเลยนะส่วนคันนี้ก็จะมีจอเนมาให้ด้วยนะไว้มองกล้องถอยหลังไว้เล่นผ่าน YouTube ดู audio ได้นะคะส่วนแอร์ยังเป็นแอร์แบบอนาล็อกอยู่ค่ะนะยังไม่เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะแล้วก็มาในส่วนของ อ่ะที่จุดบุหรี่ไฟฟ้านะคะของ Revo เนี่ยเขาจะมีมาให้สองที่อยู่แล้วนะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำสองแก้วส่วนคอนโซลเกียร์ตรงกลางลูกค้าจ๋าเออสวยใหม่มากนะสภาพเดิมๆเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะ อันนี้บอกได้เลยว่าสุดสุดจริงนะคะ มีปุ่ม Eco Mode ให้ด้วยนะคะปุ่มประหยัดน้ำมันแล้วก็ Power Mode นะคะแล้วก็ถัดมาก็จะมีที่วางโทรศัพท์วางเหรียญแล้วก็ที่พักแขนค่อนข้างใหญ่และสะดวกสบายในการขับขี่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตรงเนี้ยที่จ๊ะจ๋าชอบก็คือเขาจะมีช่องนะ เก็บความเย็นให้เราด้วยนะใส่น้ำเย็นน้ำอัดลมนะแช่ไว้กินตลอดการเดินทางนะคะแล้วก็ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นปุ่มของ เก๊ะเก็บสัมภาระอันนี้สภาพเดิมๆนะคะรถคันนี้ใช้งานไม่ช้ำนะคะเจ้าของเดิมใช้งานไม่ช้ำเลยเพราะว่าใช้มือเดียวด้วย นะสภาพเบาะนะคะลูกค้าอ่าดูสภาพเบาะจ๊ะจ๋านะคะ ไม่ได้พูดเวอร์นะเพราะว่าจ๊ะจ๋าจะรีวิวตามความจริงเลยนะคะบกพร่องตรงไหนเป็นยังไงจ๊ะจ๋าก็จะรีวิวตรงๆเลยนะคะเพราะว่าจะให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุดและพอใจนะคะที่จะตัดสินใจซื้อรถกับจ๊ะจ๋านะคะอ่ะนะคะนี่นี่คือในส่วนของเบาะนะคะอ่าอันนี้ในส่วนของเบาะนะ อันนี้อันนี้คราบเหงื่อของจ๊ะจ๋านะคะเมื่อกี้เหงื่อออกนะอ่ะอันนี้นะเบาะเป็นเบาะเดิมๆนะเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยอ่าเดินด้วยด้ายตะเข็บสีขาวเบาะนุ่มมากลูกค้าสภาพเบาะนี่ไม่ช้ำเลยนะ อ่ามีรอยยุ่ยนิดนึงอ่ะอันนี้บอกตรงๆเลยตรงที่คนขับนะก็ธรรมดานะคะตามอายุการใช้งานเพราะว่าเป็นรถปีสองพันสิบหกนะแล้วสภาพเนี้ยบอก บอกว่าโอ้โหสวยมากนะไมล์วิ่งแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน ลูกค้า ไมล์วิ่งเพียง เจ็ดหมื่นหกพัน เท่านั้นเองโอ้โหใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มที่สุดเลยคุ้มมากๆเลยสภาพป้ายแดงนะอ่าโอเคแล้วก็มาในดูในส่วนของด้านหลังนะอันนี้ก็คือของมาจากโรงงานเลยนะอันนี้คือของมาจากโรงงานเลยก็จะมีรอยถลอกนิดนึงตามนะคะรอยนั่งเพราะว่าตัวนี้เป็นแค่สติกเกอร์หนังนะสติกเกอร์หนังแล้วก็เย็บถ้าธรรมดามีรอยคนนั่งมันก็จะมีรอยถลอกนิดนึงนะเหมือนเป็นรถคันนี้เป็นรถบ้านรถใช้ในครอบครัวนะเจ้าของเดิมใช้มือเดียวจริงๆนะก็แค่อาจจะพาลูกพาภรรยาไปเที่ยวนะเพราะว่าสภาพรถสังเกตจากการปิดประตู นะสังเกตจากการปิดประตูเนี่ยก็คือยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ อ่ามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะ เพราะว่าไมล์วิ่งยังน้อยอยู่เลย เพราะว่าไมล์วิ่งเพียง เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถปี สิบหก แต่ไมล์วิ่ง เจ็ดหมื่น กิโลเมตร ถือว่าน้อยที่สุดเลยนะอ่ามาดูในส่วนของห้องเครื่องห้องเครื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ก็ได้เป็นแบตเตอรี่ใหม่ๆเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ๆเลยนะ แล้วก็ดูเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้า อ่ะดูเครื่องยนต์นะ ไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะ อันนี้สภาพเดิมเลย สีมาร์กรอยแต้มจากโรงงานยังอยู่ นะคะ อะไหล่ทุกตัวไม่มีรอยขันรอยคาย ได้รถมือสองสภาพนางฟ้านะ แบบนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มที่สุดเลยคุ้มมาก ใครตัดสินใจอย่าช้านะคะ เพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจช้าแค่บางทีนะ แค่ชั่วโมงเดียวลูกค้าก็ไม่ทันนะคะ ลูกค้าท่านอื่นแล้ว เพราะว่ารถของเรามาไวไปไวเพราะขายดีมากนะคะ ทีมจัดซื้อเนี่ยจัดซื้อเข้ามาไม่ทันเลยนะก็สภาพตอนนี้สภาพการซื้อรถเข้าตอนนี้ก็คือ เข้าซื้อรับเข้าซื้อยากมากๆ เพราะว่ารถหายากแล้วนะคะ อ่า ให้ลูกค้าดูอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของฝากระโปรงนะ ฝากระโปรงน็อตฝาน็อตตึ๊บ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 นะ อันนี้คือสภาพเดิมๆ รอยซีลนะ รอยเม็ดอาร์ค รอยน็อตสติกเกอร์ยังอยู่ที่เดิม นะ ฝาฉนวนกันความร้อน ลูกค้าก็จะได้รถสภาพเดิมๆแบบนี้ไปใช้งานสภาพเดิมๆ ใช้งานยาวๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมแซมแน่นอน เพราะเราการันตีได้เลยนะคะ ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วลูกค้าที่สนใจนะ เห็นท้ายคลิปแล้วอย่าคิดนานนะคะ อดนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าจะจ่าไม่เตือนนะคะ มีลูกค้าหลายท่านที่โทรเข้ามานะ ดูคลิปหลายวันแล้วแต่เพิ่งโทรเข้ามา แต่ที่ไหนได้รถของเราไปแล้วนะคะ อันนี้บอกไว้เลย อันนี้คือเรื่องจริงนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่พูดเยอะนะคะ มาถึงท้ายคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามช่องของจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ไว้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวรถเข้ามาใหม่ๆทุกวันนะคะ รีวิวอย่างต่ำวันละสามคันเลยนะคะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอจบการรีวิวรถเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ